ยายกินยังน่ะ ยายกินนี่ยังน่ะ
ยายกินกล้วย
ยายเป็นลิงป่ะ มันก็ได้กินกล้วยเลย แต่ว่ามันอร่อยมากๆเลยนะ
กล้วยอร่อยมาก
เนี่ย นั่งรอหัวส่วนบุญตั้งนานแล้ว แต่ก็นานๆทียายเอามาป่อนแต่นิดเดียวแต่ว่ายายบอกว่าไม่ให้กินเดี๋ยวมันจะเป็นโรคยายบอกว่ามันเป็นอาหารของคนแต่ว่า กินได้เนี่ยมันกินได้
สำหรับใครที่ต้องการซื้ออาหารหมาอาหารแมวทุกชนิดมีหลายแบรนด์ดังให้เลือกมากมาย มีทุกเกรดสั่งซื้อง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอน เพียงเท่านี้ท่านก็รอรับสินค้าอยู่หน้าบ้านได้เลย เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ www.kjpetshop.com
ถึงมันจะเป็นอาหารคนแต่ว่าถ้ากินน้อยๆอะแต่มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมยายมันจะกินเยอะแต่มันค่อยเป็นเนาะแต่กินน้อยมันไม่เป็นไรหรอกเนาะยายเนาะ ค่อยๆแบบนานๆทีค่อยกินเนาะยายเนาะมันไม่ใส่ปากเลยก็ได้ ยายก็มาทางนี้นะยายให้ตัวอีเขาครัวกินนะยายหักมันผู้เดียวยายบ้าหักหนูเลย มาทางนี้นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูตายเองยายเดี๋ยวหนูตายเอง แล้วหนูรับเองพวกนั้นไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวมันตาย ถ้ามันตุยขึ้นมานั่นยายร้องไห้เลยนะเนี่ยแต่ถ้าหนูตุยยายไม่ร้องไห้หรอกเพราะว่ายายไม่ได้รักหนูเลยใช่ไหมแบงค์ ยายไอ้ตอนนึงเอา โอ้ยนี่ก็นักเลงอย่างเลยวะ
พอแล้วลูกพอละ
ทำไมถึงพอแล้วทำไมยายกินได้
ยายเป็นคน
ยายไม่ได้เป็นคนหรอกยายกินกล้วยยายเหมือนลิง
มึงกับลิง
ยายเหมือนลิงแม่ไข่อะ
อ้าว
มันเบามันเบาหมามันเบา
ยาย จังน้อยนะ ทางพี่นะยายสวยหนูเป็นหมาที่เรียบร้อยหนูขอมาเป็นดอกหนูก็
บ่เว้ย
ยายย่ำเลยหนูก็กินย่ำนั่นแหละแต่ว่าบางอีตาดำมันนะมันบางรถแต่มาแจขอสลวดจะลาใจกายมันไว้ยายมักมาสลวดบ่หนูมันละยาดียายบ่มักจะเกียกลัวก็ไปว่ะ
หมดแล้วลูกหมดละหมดละ
อย่าไปเชื่อมันหมดหรอก
หมดละ
ไม่มี
มันหมดแล้ว
ไม่หมด
โอ้กูเบื่ออังกฤษอ่ะ
ไม่เชื่อหรอก ทำไมอีกน่ะเห็นไหมในถุงอ่ะ
หมด
ไม่หมด
หมด
โอ้ไม่ได้โง่ขนาดนั้นแหละ
ผู้ใดเถียงผู้ใดเถียง
กั้นเว้ยเบื่อ เบื่ออีกัว เบื่อไปเบิด เบื่อชีวิต เออ เหม็นโอ้เหม็นทำจะกวาง
สวัสดีจ้า ยายนะไม่หมดอ่ะ
หมดแล้วลูกหมดละ
มันไม่หมดหรอกทุกคนยายอะชอบโกงเครียดเครียดได้ยายงอนนะ
คนอยู่หมองไหนก็มาอยู่หมองหันเว้ย
งอนแบบ งอนเข้าขั้นงอนมากอ่ะเนี่ยสิงตาไปดูอยู่ก็ได้ยินอ่ะไม่ได้กิน งอน น่ะยังไม่หันมางออีกยาย งอนอยู่งอน
งอนหมดลงไปเลย
อ้าวแต่ไม่งอเหรอ
หมดแล้วนี่
มันไม่หมดหรอกหนูได้ยินเสียงอยู่แต่ว่าหนูแกล้งเฉยๆหนูแกล้งงอน
หมดแล้วลูก
ยายก็ต้องเอามางอสักอันหนึ่งสิให้มันตามสเต็ปสิ
ไม่มันหมด
ไม่อะ มันไม่หมดหรอกหนูเห็นอยู่ยาย หนู
เสียงเลยกว่า
ยายจ๋า
ไม่
หนูนั่งหน้าเซเว่เสาแต่โดน
มันหมดแล้ว
ยาย ทางนี้หันมาทางนี้
ทางนี้ก็เบิดแล้ว
อีขาวๆนี่แม่ยายนั่นล่ะ เออ หนูแนมหน้าแต่โดนเลยนะยาย ยายให้แต่อีข้าวคั่วกินนะ ยายบ่ได้ฮักหนูเลย ยายให้แต่อีข้าวคั่วเว้ย จักหน่อยยายบ่ต้องให้
มันหมดแล้วลูก มันหมดละ มันหมดละ
หนูก็อยากกินเป็นด้วยกัน
ยายบ่ได้ใจอ่อนเด้ เซ็ดปังเซ็ดดัง
หนูบ่ได้อยากเช็ด หนูเช็ดเองก็ได้ดอก
ยายบ่ได้ใจอ่อน มันหมดแล้ว ถามอีขัวบ้างแน่ว่ามันหมดยังอะน่ะ
อย่าไปเชื่อยายไปดีกว่า อยู่ไปก็ไม่ได้กิน
อีขัวมึงเงียบต่อเลย
ทำไรดีวะ
นี่ยังมายางอดอัวกูอยู่นี่กัว
เคยนั่งจักเทื่อ
เบ่ง เบ่ง โอ้
มันนอนแล้ว
เปิดพัดลมไหมเนี่ยเบ่งมึงนี่
เบ่งมันนอนแล้ว
อยู่ไปก็ไม่ได้กิน อยู่ข้างล่างดีกว่า เนี่ย
ดีกว่ามา
ตากแอร์สบายใจ
นั่งกันสต็อปแล้วลูก
ไม่ได้กินนี่เลยตอนนี้